สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดจอรอเทรด ลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วกับผมจุรติขันติพโลนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ เรามาติดตามกันกับทิศทางความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยกัน ซึ่งในช่วงนี้นะครับมีปัจจัยกดดันเข้ามาทั้งจากในแล้วก็ต่างประเทศ เมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐนะครับได้รับแรงกดดันจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้คนก็กังวลกันเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมากดดันสินทรัพย์ต่างๆอย่างทองคำเนี่ยให้ถูกแรงเทขายออกมาด้วยนะครับ ตอนนี้ทองคำทำจุดต่ำสุดในรอบประมาณ สอง เดือนแล้วนะฮะ ท่ามกลางความวิตกกังวลแล้วก็ความผันผวนที่เกิดขึ้นในหลากหลายสินทรัพย์ทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจะมีคำแนะนำต่อหุ้นไทยอย่างไร มาดูกันในช่วงของหุ้นเด็ดรอบวันครับ มาพูดคุยกันนะครับกับคุณธีรวุฒิการนิพากุลจาก ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับมาประเมินบรรยากาศการลงทุนหุ้นไทยในช่วงนี้หน่อยนะครับ มีแรงกดดันเข้ามากันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว แต่อะไรก็ตามเมื่อวานนี้ดูเหมือนจะมีข่าวดีมากขึ้นก็คือทางกนง.โดยแบงก์ชาติเนี่ยออกมาปรับเพิ่มประมาณการ จี ดี พี ให้ดูดีขึ้นมาบ้างนะแต่อะไรก็ตามช่วงนี้ตลาดหุ้นก็ยังมีแรงกดดันให้เห็นอยู่นะครับ ประเมินบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงมีปัจจัยไหนต้องจับตากันบ้างครับ
ครับคือถ้าบรรยากาศในระยะสั้นก็ต้องยอมรับว่าเป็นจังหวะที่ มีปัจจัยลบมาออกมากดดันหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพตลาดต่างประเทศ ที่เริ่มมีแรงขายออกมานะครับซึ่งก็จะกดดันตลาดบ้านเราที่อ่อนแอกว่าอยู่แล้วนะครับเรื่องปัญหาของอเมริกา trade war หรือแม้แต่เรื่องของการผ่านมาตรการเยียวยาเรื่องโควิดที่ยังผ่านออกจากสภาไม่ได้ตรงนั้นในภาพใหญ่จะกดดันตลาดอยู่ส่วนในบ้านเราแม้ว่าจริงๆเมื่อวานกนง.เนี่ยจะมีการปรับลด การติดลบของ จี ดี พี ปีนี้ลงนะครับแต่ว่าก็ไปปรับลดการเติบโตของปีหน้าเช่นกันซึ่งตรงเนี้ย มันส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะ ชะงัก จากการจากเดิมเนี่ยหลายคนทำใจได้อยู่แล้วนะในแง่ปีนี้ที่ตัวเลขเศรษฐกิจจะแย่มากนะครับก็จริงๆการลดลงมานิดหน่อยเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ตื่นเต้นแต่การไปลดปีหน้าเนี่ยทำให้เหมือนกับไปดับความหวังที่จะเห็นการฟื้นตัวที่แรงหน่อยเพื่อให้ทำรู้สึกว่าเราซื้อหุ้นในปีนี้แม้ถึงว่าจะแพงดูแพงในปีนี้แต่จะยังดูถูกในปีหน้าเนี่ยปรากฏว่าพอเป็นลักษณะนี้เรากังวลว่าหลังจากนี้เนี่ยการปรับประมาณการโกรทในปีหน้าเนี่ยมันจะมีการปรับตัวลดลงซึ่งก็ทำให้
ครับ
สิ่งที่ทุกคนบอกซื้อของถูกในปีหน้าเนี่ยอาจจะยังไม่ให้ถูกมากนะซึ่งอาจจะทำให้เม็ดเงินที่รอซื้ออยู่ในช่วงประมาณโซน สองพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยอาจจะหายหายไปบ้างนะครับอาจจะกระตุ้นให้ตลาดเนี่ยไม่ได้คึกคักเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่อาจจะต้องรอนิดนึงว่าให้มีปัจจัยอื่นมาเพิ่มเติมอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ วี โพล ใหม่ๆสิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของ เอส ซี ซี จี Packaging นะครับแล้วก็ปลายปีหรือต้นปีหน้าอาจจะมี โอ อาร์ ซึ่งเป็นหุ้นขนาดใหญ่ตรงนั้นก็อาจจะหวังว่าจะช่วยกระตุ้นเซนติเมนต์ตลาดขึ้นมาได้มากนะแต่ถ้าดูระยะสั้นเราเชื่อว่าตลาดจะ ซึมๆลงแล้วก็อาจจะแกว่งแคบๆหลังจากนี้นะครับหุ้นที่อาจจะโดนกดดันหน่อยก็อาจจะเป็นกลุ่มธนาคารกลุ่มน้ำมันนะครับที่มีข่าวเรื่องของ ช่วยเหลือลูกค้าฟอกเงินนะครับหรือกลุ่มน้ำมันที่ถูกราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงเนี่ยสองกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่ถูก short sell ออกมานะครับก็แต่ขณะที่กลุ่มอื่นๆที่เป็นหุ้นกลุ่มที่นักลงทุนเข้าไปเก็งกำไรว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์เกษตรค้าปลีกที่เป็นมือถือหรือว่า กลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยกลุ่มนี้มีแรงเก็งกำไรเข้ามาก็พอที่จะจังหวะเข้าไปซื้อเก็งกำไรได้นะครับ
ครับแนวโน้มดัชนีเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะฮะจะมีโอกาสลงไปต่ออีกแค่ไหนครับ
เรามองอยู่กรอบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะเป็นจุดรับที่คิดว่าควรจะจริงๆควรจะซื้อนะครับถ้าไม่มีเรื่องกนง.เมื่อวานจริงๆหลายๆคนอาจจะทุ่มเงินซื้อตรงนี้ค่อนข้างเยอะแต่ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะกักไว้เผื่อเผื่อว่าโฟลไม่กลับมานะครับแต่ผมจริงๆว่ากรอบ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ น่าจะเป็นจุดสะสมหุ้นนะครับแล้วก็มองการ rebound แน่นอนมาอาจจะยังตื้อๆนะครับอาจจะอยู่ประมาณสักหนึ่งสองแปดห้า หนึ่งสองเก้าศูนย์แถบนั้นนะครับ
ครับ เรามาดูหุ้นที่น่าสนใจในช่วงนี้กันหน่อยครับหุ้นกลุ่มไหนหุ้นประเภทไหนที่นักลงทุนควรจะต้องเฝ้าระวังหรือว่ารอที่จะเข้าไปหาโอกาสการลงทุนครับ
ครับคือถ้ามองในเชิงของเก็งกำไรเล่นรอบนะตอนนี้ต้องยอมรับโฟลไหลเข้าไปในสี่กลุ่มที่เราพูดไปก่อนหน้านี้คือไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์เกษตรชิ้นส่วนยานยนต์หรือค้าปลีกที่เป็นเกี่ยวกับพวก ไอ ซี ที นะครับเพราะกลุ่มนี้เนี่ยท่านทุนยังคิดว่าจะเก็งกำไรเล่นรอบอยู่ก็ยังแนะนำในกลุ่มนี้นะครับอย่างตัวเด่นๆในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็น เค ซี ฮาน่า เดลต้า พวกนี้นะครับชิ้นส่วนยานยนต์ก็จะเป็น Abico High Tech สมมุติ Advanced ไอ เอ็กซ์ แอล Interhigh นะครับเกษตรแล้วก็มองตัว ที ยู ซี พี เอฟ นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้พอที่จะเข้าไปซื้อได้นะครับแต่ถ้าเป็นค้าปลีกเนี่ยจริงๆค้าปลีกที่เป็นแฟชั่นเนี่ยเราคิดว่ายังยังตื้อๆแต่ถ้าเป็นตัวที่น่าสะสมก็อย่าง Index Living Mall Home Pro Global พวกนี้น่าสนใจที่จะเข้าไปสะสมในช่วงนี้ไว้ได้
ครับได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ครับคุณธีรวุฒิ การนิพากุลนะครับจาก ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยก็แนะนำอย่างนี้ช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังกันต่อนะฮะหุ้นในกลุ่มส่งออกจะเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์แล้วก็น่าสนใจในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนครับช่วงหน้ามาดูกันต่อในช่วงของหุ้นละพันวันละกองครับ
เพราะบรรจุภัณฑ์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เอส ซี จี พี หรือ เอส ซี จี Packaging จึงมุ่งมั่นสร้างสรรค์บรรจุภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ เพื่อให้เราก้าวไปได้ไกล เติบโตไปด้วยกัน
เข้าสู่ช่วงหุ้นละพันวันละกองเกมไทยหุ้นลุ้นสนุกได้ความรู้นะครับกติกาง่ายๆเหมือนเดิมครับแอดเป็นเพื่อนเข้ามาที่ ไลน์ แอดของ moneychat นะครับรอดูคำใบ้ที่ทีมงานจะบอกใบ้กันวันนี้มีอยู่สามคำใบ้นะครับคุณผู้ชมที่ทราบว่าเป็นหุ้นตัวไหนพิมพ์ชื่อหุ้นเข้ามาเร็วที่สุดตอบถูกคนแรกจะได้รับของรางวัลเป็นกองทุนรวมนะครับ Fund Gift Card มูลค่า หนึ่งพัน บาทจากบลจ.วันนะครับภายใต้การบริหารการดูแลแนะนำการลงทุนอย่างใกล้ชิดตามสโลแกน Activate Opportunities ครับ แล้วก็หุ้นละพันวันละกองวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ง่ายมากๆเลยครับเป็นหุ้นที่ใครๆก็รู้จักแล้วก็อาจจะเคยเป็นผู้ใช้บริการด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำใบ้กันได้เลยครับ วันนี้นะครับเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมการเงินครับเป็นธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ก็ต้องบอกว่าใหญ่อันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับมีอายุก่อตั้งมายาวนานตั้งแต่สมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเลยทีเดียวโดยธนาคารแห่งนี้ครับมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะใบ้เพิ่มอีกหน่อยก็คือเป็นโลโก้สีเขียวๆนะฮะอันนี้แทบจะเป็นการเฉลยไปเลยทีเดียวคำใบ้ง่ายมากเลยครับรู้แล้วรีบพิมพ์เข้ามาเลยส่วนคนที่พิมพ์เข้ามาได้เร็วที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Fund Gift Card มูลค่า หนึ่งพัน บาทจากบลจ.วันเนี่ยก็จะมีคนที่คอยให้คำแนะนำดูแลนะครับเรื่องของจัดสรรการลงทุนประเมินความเสี่ยงแล้วก็ตั้งเป้าหมายด้วยซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะติดตามข้อมูลด้านการลงทุนเพิ่มเติมสามารถแอดเข้าไปที่ ไลน์ แอดของบลจ.วันนะครับเพื่อที่จะติดตามข่าวสารหาข้อมูลความรู้ไม่พลาดโอกาสด้านการลงทุนที่ ไลน์ แอด One Asset หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ครับ ส่วนคำเฉลยนะครับวันนี้จะเป็นหุ้นตัวไหนรอดูได้ที่ Facebook ของ moneychat นะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในช่วงของวัย สามสิบ กลางๆเนี่ยนะครับการมองหาประกันทั้งประกันชีวิตประกันวินาศภัยก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดีเช่นกันนะฮะซึ่ง ที คิว เอ็ม ล่าสุดเนี่ยก็มีประกันสำหรับคนที่อยู่ในวัย สามสิบห้า บวกๆเนี่ยนะครับทั้งเรื่องของประกันรถยนต์นะฮะที่บอกว่าประกันรถยนต์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน แล้วก็มีประกันมะเร็งเจอจ่ายจบคุ้มครองสูงสุด ห้า ล้านบาท เบี้ยเริ่มต้นนะครับ สิบสอง บาทต่อวัน สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ แล้วก็มีทั้งประกันสุขภาพคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสูงสุดถึง สี่แสน บาทด้วยนะครับ โดยคุณผู้ชมที่สนใจครับ สามารถเข้าไปดูเลือกซื้อแบบประกันได้ในช่องทาง ที คิว เอ็ม ยี่สิบสี่ Smart Services บนช่องทาง ไลน์ แอด ที คิว เอ็ม Insurance Broker ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็มีช่องทางอื่นๆที่ไว้คอยอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็น Facebook ที คิว เอ็ม Insurance Broker เว็บไซต์ ที คิว เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าโทรสอบถามได้ที่ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้การเลือกซื้อประกันการมองหาผลิตภัณฑ์ที่ไว้ช่วยกระจายความเสี่ยงเนี่ย เป็นเรื่องที่หาง่ายๆ แล้วก็ใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับ วันนี้ผมจุรติขันติพโลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ